แพท-ภิรญา สิงหะค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะว่าแพทเนี่ยเป็นคนที่ชอบในเรื่องแฟชั่น คือจะต้องอัปเดตเทรนด์ใหม่เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าผม เมคอัพ หรือว่าการแต่งตัวนะคะ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าแพทชอบสะสมน้ำหอมค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยแพทจะพาไปแนะนำนะคะ กลิ่นต่างๆที่แพทชอบยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแพทจะพาทุกคนไปดู 5 กลิ่นที่แพทแนะนำจะเป็นกลิ่นอะไรจากแบรนด์ไหนตามกันมาดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซน The Air นะคะสำหรับโซนนี้เนี่ยแพทขอแนะนำกลิ่นนี้เลยค่ะ Chloe Signature EDP นะคะ คือแพทใช้อยู่แล้วจะบอกว่าแบบชอบมากแนะนำเลยค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบแบบหวานๆแต่ว่าไม่หวานเกินจนเลี่ยนนะคะ ไปลองกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โซนที่ 2 นะคะ โซน The Stream ค่ะสำหรับโซนนี้เนี่ยจะไม่ใช่กลิ่นแบบหวานๆแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ติดทนนานแล้วก็มีความเป็นผู้ชายมากขึ้นนะคะสำหรับโซนนี้เนี่ยแพทขอแนะนำกลิ่นนี้เลยค่ะของ Dolce Gabbana นะคะกลิ่นนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ชายที่อยากจะมีกลิ่นที่แบบดูเซ็กซี่แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ได้แต่ผู้ชายนะผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบกลิ่นหวานๆ สไตล์ดอกไม้นะคะ แพทแนะนำโซนนี้เลยค่ะ The Floral นะคะแบรนด์ 4711 กลิ่น Floral Rose EDC นะคะ แพทชอบมากเขาจะออกเป็นแนวแบบกลิ่นกุหลาบ ให้ความรู้สึกแบบโรแมนติกมาก ก็เหมาะมากเลยค่ะสำหรับสาวหวานนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบกลิ่นแบบยูนิเซ็กนะคะ คือไม่หวานมากแล้วก็ไม่แมนจนเกินไป สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ แพทขอแนะนำโซนนี้เลยค่ะ The Botanic ค่ะ กลิ่นนี้นะคะ กลิ่น Omnia Amethyst ของ Bulgari นะคะ โห มันหอมมากเลยอะจริงๆกลิ่นนี้คือแพทแนะนำมากนะคะ ตอนนี้ใช้สีชมพูอยู่แต่ว่ากลิ่นนี้นี่เดี๋ยวต้องจัดแล้ววันนี้ ตอนนี้นะคะแพทอยู่ที่โซน The Oriental นะคะสำหรับโซนนี้เนี่ยแพทขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ของ Armani นะคะ เป็นกลิ่น C Passione EDP นะคะสำหรับสาวเซ็กซี่ที่ชอบหวานนิดๆนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่แพทชอบเลยค่ะ และนี่แหละค่ะคือ 5 กลิ่นหอมจากแบรนด์ดังระดับ high-end ที่แพทแนะนำจะเลือกกลิ่นที่ชอบหรือจะเหมาหมดตามที่แพทแนะนำก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เห็นสีสันแบบนี้นะคะ ไม่ต้องบอกก็ทราบเลยว่าแพทอยู่ที่ EveandBoy สาขา SIAM SQUARE วันในงาน EveandBoy Garden of Perfume งานเดียวที่รวบรวมน้ำหอมแบรนด์ดัง ให้ทุกคนได้ช็อปอย่างจุใจ พร้อมดีลดีๆ ลดสูงสุดถึง 60% โอกาสดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้นะคะสำหรับแฟน Hello Magazine Thailand ช็อปกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 มีนาคมสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาช็อปที่สาขาสามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้แพทขอรีบไปช็อปก่อนนะ บ๊ายบาย